เดี๋ยวเดี๋ยว ไปด้วยคนนะ โอ้ยเสียต่อเลย ต่อเนี่ยเฮ้ยมาเร็ว
ไม่
เนี่ย
ไออยู่อยู่อยู่เฉยๆ
ก้อนเลยมึงร้องก้อนเลย
มึงอย่าร้องคอยมาเลย
ปลองปลองทอง
ไอเสียป้องทองมึงถอยมาเร็ว
ไม่มึงร้องก้อนแล้วกูได้รู้มันอยู่ไหน
มึงมาให้ไว้แต่ป้องทองต่อเอ้ย ไอเสียป้องทองนะเว้ย ไอ้ ดีแล้วมันก็กูดำกุ้งเนี่ยแบบป้องทองนี่แหละ โอ้โห เสีย โอ้โหแม่งคนลุกเลยเลย ไม่ทุกเลยกับงูนี่
แต่กูบอกอยู่ว่ากูกลัวงู
เออ ปกติมันหาไฟนะเว้ย
ปลองเงินนั้นหลายเลยและถ้าปลองเงินนั้น
ลองมันลึกเลยนะ โอ้ โอ้แต่ว่าคนลุกเลย เสียมึงข้ามไปได้ไงเมื่อกี้
แล้วกูไม่ได้เดินตรงนี้กูโดดมานี่เลย
พร้อมไหม พร้อมไหม เอาไง ยังไม่พร้อมเหรอ
ยังค่ะยังไม่หมด
พร้อมยัง สายฟ้าพร้อมยัง ไปขึ้นรถเร็ว เร็วสายฟ้าเร็วไป ขึ้นรถไป ขึ้นเลยเร็ว สายฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เอากระเป๋ากระเป๋าด้วย
ได้ช่วยกันแยกกันเดียว ถ้าไปหลายคัน
เอา
ติดไม่มีคันช่วยแยก <laughs> รถไทยบอกว่ายังอ่ะ มาใส่ฟ้าลุงเปิดให้มาไปไปขึ้นไป หนูหัวหมอ
ไป
ปีนไป โอ้ย
บอกเรื่องน้ำตุ้งจริงๆแก เฮ้ยถูกรถไม่ได้เอามาทีละโอ้
เลย เลยเลย เลย
ถ่ายบรรยากาศนิด ยังไม่ถึงที สมาชิก โอเคครับเราถึง จุดหมายแล้วเดี๋ยว เตรียมเสบียง น้ำชามีฟองก่อน
เซเว่นเซเว่น
จอเซเว่นนี่ใช่ไหม
เว่นนี่แหละ
อ่ะ
สื่อข้าวด้วยไหม
โอ้ยโอ้โหดูทุกดูทุกสายแคมปิ้ง
โอ้งไปโอ้งเลย
เออไปหุ้งสิไม้ไฟนี่ต้องไปตัดหม้อไม่เอามา
เดี๋ยวมีโต
เดี๋ยวไปหาตัดไม้ไฟก่อนนะ
เออมันต้อง ก็เหลือไปทำมุ่น
ของโต๊ะขันในในป่าเจโร่
ขันดำนู่นข้างหน้าไฟยึกยักอยู่ด้าน
ไม่เหรอ
ขันดำไฟยึกยัก
อ๋อนี่ไงสมาชิกสมาชิก อ้าวชิบหายเลย
ดูดูยืมคันนี้กันนะ
อ้ายสมาชิกสมาชิกแลน ก็แสกเลยนะ
สื่อของเซเว่นเนาะ
อ้าวซื้อของเซเว่นไป โอเคเดี๋ยวขอลงไปเซเว่นก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวไปทักทายสมาชิกหน่อย รถสวยมากเลยครับ <laughs> มีทะเบียนไหมครับ อ๋อ โอ้ มากมากเลยครับ นี่ครับพูดลุยเหมือนแล้วนั่นน่ะ
มันได้ลางเลยต้องเดือนเหรอ
อ๋อไม่ได้ล้างมาสองเดือนไม่ได้ลุยไรดีใช่ไหม
ไม่รู้ได้กี่เกี้ย ที่ตาก้นนี้แหละ เดี๋ยว ที่เราอยู่วันรอบตรงตรงไอ้แกผ่าเข้าไปมืด
อ๋อต้องแกพาเข้า
ถ้าว่ามืดเราไม่เคยเข้าไป
เดี๋ยวทางนี้เลยเออลงเลยดิ
ฮะ เฮ้ยเท่มากเลยอ่ะ
เจ๊เจ๊ ครับ ครับเจ๊
อืม จบได้แล้ว
นำเอาไว้
อันนี้จิ๊บใช่ไหมครับ
ไอ้เล่นครับ
แล่นอ๋อ
อย่างเทแบบเนี้ย น้ำน้ำน้ำเป็นฟองเลยนี่ เฮ้ย ไม่มีแอลกอฮอล์
เดี๋ยว ไปคุยกับทีมงานก่อน
นั่นไปเข้าทางโน้นปกติไปตรงนั้นตอนนี้ทางนี้ลัดละ
อ๋อ รถนำทางนำไปแล้ว ขอโทษครับขอโทษครับ รอบหน้าต้องสื่อทีคลิปติดรถแหละ มันไม่ค่อยได้ถ่ายถ้าแบบนี้
คืนนี้เข้าไปไกลไหมพี่จอย
เอ่อประมาณ กิโลนะ
สิบโล
สิบเอ็ดโลสิบโล เท่าไรนะ
ไกลอยู่นะ
โอเคปิดกล้องก่อน ถ่ายให้ดูบรรยากาศอีกครั้ง อยู่บนเขา
ลงข้ามเรื่อง
เห็นแล้วร่องน้ำ ถึงทางเข้าแล้ว ช้างระวังช้างป่า
ช้างด้วย ไอ้ยานั่นนะ
น้ำตก ดาดฟ้า โอเคขอปิดกล้องก่อน อุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็น กดให้ด่วนๆเลยนะพอดีเดี๋ยวเผื่อไม่มีสัญญาณครับ ไอ้บ้านพี่โต้ง ไม่อยู่อยู่ใกล้ๆทุ่งเปาเองครับ อือฮึครับครับ อันนี้เป็น ร้านค้าร้านสุดท้าย โอเครถนำไปละเดี๋ยวข้างหน้าจะมีอีกสองคันนะครับ
แล้วลุงไปทำไม
ออกไปแล้ว ไปนำทางอะไรเดี๋ยว ฮัลโหลครับสวัสดีครับพี่ ครับผม แล้วเห็นไหม
โอ้โห ถนนไม่เป็นถนน
นี่ไม่ชอบจริงเหรอ
ไอ้ดูลิงก็อยู่ข้างล่าง ไอ้เหี้ยมาเป็นรถเมล์เลยมึง
เฮ้ย เดี๋ยวถ่ายได้เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันดีขัดเดี๋ยวก่อนเนี่ย ของตัวมีสัญญาณอยู่ไหมของโอไม่มีแม้แต่นิดเดียวเลย
ไม่รู้ครับ ดู ดูพากูมา โอ้โหไอ้เหี้ยไม่มีทางเลยอะ
บอกมันมีรถเข้าไว้ไหม
มันเคยมีรถเข้าออกจริงอะเนี่ย
ฮะ มัน ปุ๊บปุ๊บตัวรำเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือว่าทางเดี๋ยวก็ตัดไปทางขวานู้นเลยเดี๋ยว
เออ
ได้ดิ
ก่อนถึงสายขวายันขวามือเลยมั้ย
ก็ถูใช่ไหมก็เจอเลยนะ
มัน โดดจะนี่เลยเดี๋ยว
นี่คือสำรวจทางใช่ไหม
หากบก่อน
อ๋อไม่ใช่สำรวจทางหรอกเหรอ โอ้ยพลัด
ซึ่งทางนี้มันลงได้
ไม่น่าจะมีรถวิ่งอ่ะ
น่าจะทางนั้นแหละ
สีแวนที่มันมีไอ้แท่งแท่งโซล่าเซลล์อยู่ไหม
นี่เจอทางเดินแล้ว ทางเดินที่ว่าเดินมาทุกที
มันใช่ไหมทางนั้นเนี่ย
ทางเนี้ย แต่ว่าร่องน้ำมันเป็นไอ้ตรงกลางมันเป็นหินอยู่
เออที่มันที่มันมีมันมีต่อแป๊บก็ปักไว้
เลย พอตรงนี้มันเป็นทาง มันเป็นทางมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ ที่ว่าเดินมากันนู้น
อ๋อที่เราตัดเรียนได้กับข้าวจากนี้ โอเคโอเคนี่ก็มา มามาชนแล้วชนแวนอยู่ ครับครับ
เชื่อแล้วว่าต้องตอนมาจริง
เออเนี่ยเจอแล้วนึกว่าไม่ใช่เลยมันชัน
ครับ ไม่เจออะไรดี ไปเจอทางเก่า หอบแตกไปเจอทางเก่าตรงนี้น้ำเดียว
ทุกทุกทุก
น้ำเดียว
ได้ไหม
ปกติรถถูกเรียนมาทางนี้จริงอะเนี่ย
มัน
ได้ตรงไหนที่มันเป็นโรงยินเป็นยื่นแต่เดียว
นี่แกบอกว่ามีแผงโซลาร์เซลล์นี่คือทางลง ตรงนี้ลายนี้
เนื้อเช็คไลน์
ไม่ถ้าว่าลงมาได้คือตรงนู้นมันข้ามได้เลยนะ
เนี่ยลองเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวทาง
ตรงเนี้ย
ข้างบนนะ
นี่นี่นี่
นี่
ซองฝั่งนี้สิ
ตรงตรงนั้นได้
เนี่ยมันจะเป็นรองหินอยู่ตรงนี้นะ
ตรงนี้มันมาไม่ได้แต่ว่านี่ตรงนี้ ตบครบ
ไม่เดี๋ยวผมลงมาลงมาทางนี้เลย
เออมันจะตีไปนั้น
นี่ นี่ดูตรงนี้ นี่มาช่องนี้
ตี ตีเหยียบก็ไม่หันเหยียบหน้ามับ
นี่สองนี่
นดใช่ไหมนะเหยียบได้ใช่ไหม
เหยียบได้
อ้าวไปงั้น
โอ้มีกุ้งกันเนาะ
ทำไร
กุ้งแม่น้ำ
มันจับกุ้งจริงอ่ะ
โอ้เนี่ยมีกัน บกกุ้งกันแต่
นี่ก็ตีมาอันได้ปะ
นี่เสียนี่ฐานนี่
ลงมาตีตีตรงนี้ก็ยังได้
อ่า
นี่นี่ฐานนี่
อ่าโอเคโอเค
นี่
ตรงนี้ก็นี่ก็เหยียบได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสำรวจกันแป๊บ นี่นี่ช่องเนี่ยมันเป็นหินอยู่
ถึงฝั่งโน้นขึ้นไปทางไหน
นี่ไงเราตีถึงเลยเราตีข้ามคลองเดี๋ยวเราตีไปที่น้ำเราเลย
ถึงอ่ะลุยไม่เห็นทางเลยนะป่านั่นเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นคือแนวคลอง
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดทาง
ป้านั่นคือแนวคลอง
อ่ะเดี๋ยวเอาลงมาตรงนี้ก่อนงั้นนะ
เออ
เอ่อจะมาเนี่ยให้ตั้งหัวอยู่ตรง
อ่ะไป
ก็สีที่ก็ยังไงด้วย
โอ้ย โอ้โห ทางโคตรลำบาก เออลืมไป ตั้งใจมาลำบาก แรงไหมอ่ะ
นั่นเกี่ยวว่าพวกเข้าใจ
อือหือไม่ทางดุนเลยมึง
นี่แนวนี้คือไม่ไม่ได้ปีนี้
ฮะ
ของเขาว่างว่างเนี่ย นี่ช่วงก่อนเนี่ย
อ๋อ เคยมีรถมาไหมเนี่ย
นี่รถมันข้ามไปตัดเรียนทางนี้นะ
อ๋อตะเรียนถังนี้ใช่ไหม
โอ้ย เราจะไปกินวันนี้
มาไหมนะ
มา
นี่ตรงนี้กับก้อนหิน น่าจะ
เราว่าจะเราฟังเที่ยว
น้ำน้ำตรงนี้ข้ามได้ไหม
แต่ไม้อันนั้นนะติด ฮะ
โอ้โหไม่ดูนะค่ะดู
เออ เดี๋ยวเราเล่าไปเลย
ใช่ไงว่าอยากรู้ ไปกับน้า
แกลำบากมาอยู่นะ บนนู้นมีอีกเหรอ ไป ความพยายามอยู่ที่ไหนความลำบากอยู่ที่นั่น ดูนะครับ แค่น้ำ อ่ะโอ้โห น้ำโคตรลึก ไม่พอไปหาเลื่อยมาตัดไม้ก่อนอีก เอาดิ เอากับมัน อ่ะโอเค ไปทางนั้น ไปเจอกันฝั่งโน้น ไปนะ จอย ได้ยัง โอเคไหม เหล่ไล่ให้ด้วย เออ ฟลายเออร์ไฟเห็นไหม กิ่งห้อย
ตั้งนานแล้วคน
โอ้โห ลึกใช่ไหม
เอาของกินไปก่อนนะ
ไอ้ป๋าไม่ต้องลงมา
นั่นแหละ โอ้กันไกลจัด โอ้ยนักละไอ้ปลวกวิ่ง
เอาไปแต่ของกินก่อนจุดไฟ
นี่มากันแล้ว
ให้เราบอกด้วย เอาใจรับ
ต้องรับพี่ที่ตา
ตั้มตั้มลืมหลอกก็ได้ไง
โอ้โหโอ้หรือเยอะไม่ต้มเต้าทิ้น
ไม่ได้เอามาจริงเหรอ
มัน
เดี๋ยวหยุดถ่ายรูปหยุดถ่ายรูปยกห้องก่อน <laughs> มาทงมาผมช่วยมา บรรยากาศ หอบ โอ้โหนี่อยู่บนน้ำตก ดาดฟ้าเลยเนาะ นั่นน้ำตกที่ยัง อันนี้เป็น ข้างหน้านี้น้ำนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ค่อยเดินไปดู อันนี้ก่อไฟไปแล้ว นี่ อะไรเนี่ย น้ำชามีฟอง โอเคเดี๋ยวไปคนของก่อน มาดึกหน่อย โอเคครับ บรรยากาศ หอบ โอ้โหนี่อยู่บนน้ำตก ดาดฟ้าเลยเนาะ นั่นน้ำตกที่ยัง อันนี้เป็น ข้างหน้านี้น้ำนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ค่อยเดินไปดู อันนี้ก่อไฟไปแล้ว นี่ อะไรเนี่ย น้ำชามีฟอง โอเคเดี๋ยวไปคนของก่อน มาดึกหน่อย โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ได้ก่อน โอ้ยเสียเหรอ เดี๋ยวเนี่ยเฮ้ยมาเร็ว
ไม่ไอ้อยู่อยู่อยู่เฉย
ก้อนเลยมึงก้อนเลย
เนี่ยร่องคอยมาเลย
ๆปลองปลองทอง
ไอ้เสียป้องทองมึงถอยมาเร็ว
ไม่มึงกองก้อนแล้วกูได้รู้มันอยู่ไหน
มึงมาไอ้ไว้แต่ป้องทองเลย ไอ้เสียป้องทองนะเว้ย ไอ้ นี่แหละมันก็กูดำกุ้งไงแบบป้องทองนี่แหละ โอ้โห เนี่ย มึงเหรอ โอ้โหแม่งคนลุกเลยเด้อ ไม่สู้เลยกับงูนี่
แต่กูบอกอยู่ว่ากูกลัวงู
เออ ปกติมันหาไฟนะเว้ย
ปลองเงินนั้นหลายเลยและถ้าปลองเงินนั้น
ลองเงินลึกเลยนะ โอ้ โอ้แต่ว่าคนลุกเลย เกมข้ามไปได้ไงเมื่อกี้
แล้วกูไม่ได้เดินตรงนี้กูโดดมานี่เลย